อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนน้องๆ และกัลยาณมิตร ทุกทุกท่าน ครับ วันนี้ลุงเปียกก็มีความภูมิอกภูมิใจ ที่จะมาขอเสนอขายที่ดินแบ่งล็อก ที่ดินแบ่งล็อกล็อกละห้าไร่ รวมเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่ ราคาไร่ละสี่แสน อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีแค่นี้เองครับ นะ ทิวทัศน์ก็สุดยอดของความสงบรื่นรมเหมาะสำหรับท่านที่รักความสงบและรักธรรมชาติ ส่วนผมแล้วโอ้โหชอบจริงๆ ธรรมชาติแบบนี้มันรื่นรม อ่าสนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ นะ ไอ ดี เปียกแปดแปดเก้าเก้านะครับ ที่เนี่ย ที่ผมขาย ผมขายเพราะเพราะว่า ใจผมรัก มีบางคนถามว่าไอ้ที่ของลุงเปียกก็เปล่า โอ้ยแต่ผมมีที่ขนาดนี้ผมก็ รวยระดับแล้วไม่ต้องไปนั่งขาย ผมไม่ขายหรอกที่แต่แต่ถ้าเป็นของผมนะไม่ขาย อ่าเพราะว่ามันรวยแล้วอ่ะ <laughs> แต่นี่ท่านอ่ะบางคนก็ได้ไม่อยากอะไม่อยากไม่อยากจะเก็บไว้มันเป็นภาระแล้วก็ ไม่ใช่ภาระ อ๋อมันไม่ไม่ไม่เอาที่เก็บไว้ยังเป็นภาระได้ไงก็จะ คือเรื่องความแต่เขาอยากจะทำเป็นธุรกิจนะ อย่างนี้ก็จะทำเป็นล็อกแบ่งล็อก ขายที่แบ่งล็อกล็อกละห้าไร่ นะเดี๋ยวแบ่งเป็นล็อกล็อก ก็ รับจ้างมาโฆษณา อ่าแต่บางคนก็เข้าใจว่าในหน้า นะ ไปทำให้ ราคา แบบ รุ่งโรจน์ <laughs> แบบรุ่งโรจน์แต่สำหรับผมไม่ใช่อะนะผมไม่ใช่นะ สาบานเจ็ดวัดเจ็ดวาได้เลยว่าเรื่องจะไปทำเกินหน้าที่ไม่เอา เพราะกินเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์นี่ก็ สุดยอดแล้ว ขอให้ท่านเจ้าของที่ก็ให้อ่ะขอให้อ่ะขอให้แบบชัวร์ๆมันก็พอกินแล้วนะ คือ การรับจ้าง ดำเนินการพวกนี้ ถ้ามันไม่มีความรู้พอตัวมันทำไม่ได้หรอกนะอย่างบางคนมาถามว่าโอ๊ย ลุง ลุงเป็นเจ้าของที่หรือเปล่าต้องการจะซื้อจากเจ้าของที่อ่ะ แล้วคุณไม่ซื้อจากเจ้าของที่จะไปซื้อกับใคร นะก็เจ้าของที่เขาเป็นคนขายจะมาซื้อขายกับผมได้ยังไงอ่ะก็ผมไม่มีที่อ่ะ ก็ผมไม่มีที่ก็ว่าผมก็คือเขารับจ้างให้ผมมาขายเฮ้ยโฆษณาให้ทีนี้จะขายมันนั่นแหละคือในหน้าอ่า ตอนนี้ ไอ้ถามว่า คนซื้อเขาก็อาจจะกังขา กังขานี่เอ๊ในหน้านี่ ไปบวกราคาหรือเปล่าเจ้าของที่บอกหมื่นหนึ่ง ในหน้าไปบอกก็หมื่นสองหมื่นสามอะไรเงี้ย อันนั้น สำหรับที่ เป็นมิติอีกภาพหนึ่งของคนอื่นเขา ไม่ใช่ของผม ของผมนี่ เปอร์เซ็นต์อย่างเดียว สามเปอร์เซ็นต์ของเจ้าของที่ ขายได้แล้วโอเคชัวร์จบ มีแค่นั้นเอง ส่วนใครจะมีฝีปาก หรือมีวาทศิลป์ ที่เรียกว่า ปากพระล่วง มันมีความเมตตา อะไรก็แล้วแต่ที่จะไปเจรจากับเจ้าของที่ แล้วคุยกัน ต่อราคา ต่อรองราคากันเอง ได้เท่าไหร่ อันนั้นเป็นความสามารถของคุณ และก็ระหว่างคุณกับเจ้าของที่ ผมไม่เกี่ยว นะครับ ผมเกี่ยวแต่ เรื่องราคาที่เจ้าของที่ให้ผมเอามาลงเท่านั้น ทีนี้ผมขาย เท่านี้นะคุณเปียก ไปบอกขายเท่านี้หรือจะไปไม่เอาไปไปบอกราคาคือเอาแค่นี้บอกไร่ละสี่แสนอ่ะผมก็สี่แสน แล้วก็ไปคุยกันเองอ่าไปคุยกันจะตกลงราคาอะไรก็แล้วแต่อ่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ลุงเปียกไปกินที่ไหน เอาก็กินก็เจ้าของที่สิอ้าวจะไปกินกับใคร ก็จะกินกับเจ้าของที่ เจ้าของที่ก็คือหมายความว่า ลดให้เขาแค่นี้ อ่าลดให้เขาแค่นี้ เปอร์เซ็นต์ของผมก็ได้จากตามเปอร์เซ็นต์ที่เจ้าของที่เขาลดให้นั่นแหละนั่นแหละอ่าไม่ใช่ว่าเขาลดให้แล้ว เปอร์เซ็นต์ของผมจะต้องอยู่คงที่ในราคาสี่แสนไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็ลดหลั่นกันไปฮะนี่นี่คือการทำงานของผม และการทำงานของผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะ ไหว้ก็ไหว้เถอะ ท่านที่อยากให้ผม มา มา บอกขายที่ขายทางมีเยอะครับที่ให้ไป ถ้าไม่ชัวร์แล้วอย่าเอามาให้ผม ไม่ชัวร์คำว่าไม่ชัวร์คือหนึ่งโฉนด ไม่ชัวร์ นะ อันนี้ต้องให้ผม อ่าต้องมาให้ผมเอาหลังโฉนดออกมาให้ผมหลังโฉนดแล้วผมจะเช็คเองว่ามัน บริสุทธิ์ผุดผ่องไหมเพราะถ้ามัน เพราะว่าถ้ามันไม่จริงจังอย่างที่เราโฆษณาไปแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวนะอันนี้ผม คือ คือจะค้าที่อย่างเดียว นะต้องการค้าที่ แล้วก็ที่มาจากของเราด้วยของคนอื่นเขา ค้าที่ของคนอื่นเขา แต่ไม่ใช่ค้าฟาร์ม ค้าฟาร์มนี่ตัดทิ้งไปผมไม่เอานะเอาค่า ค้าที่อย่างเดียวนะเอา เอาความเป็นมาเป็นไปที่มันถูกต้อง ผมถึงจะรับอ่าถึงจะรับทำนะครับ เรียกว่ามีอาการคลุมเครือกันนี่อะไรแต่อะไรนี่ไม่เอาครับไม่เอาเอาที่บ้านให้มันเหมาะเจาะ ที่สุด แล้วก็ ไม่มีการหลบเลี่ยง ทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะผมนี่ผมต้องทำอย่างนี้ เรื่องที่ดิน ผมก็เดินมาถึงสามสิบปีแล้ว ผมก็พอจะรู้ว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ ส่วนที่ว่าจะ ไม่ไม่ชัวร์ไม่อะไรไม่ต้องมาให้ผมนะครับใบอ่าแล้วก็ผมก็ไม่รับนะ ถึงว่าทำไปอย่างนี้ได้หรือไม่ได้งานอื่นผมก็มีทำนะทีนี้ทำด้วยความสนุกบางทีไปยืนกลางแดด ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเผื่อสักไปถ่ายรูปมั่งอะไรมั่งก็เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเราต้องการความชัดเจนอ่าต้องการความชัดเจนของมันตอนนั้นอ่าเรื่องเรื่องเปอร์เซ็นต์แค่นี้แต่เอา อ่าคดีฟาร์มมาเสี่ยงกันไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาแน่นอน แต่ว่าบอกตรงไหนว่าถ้าที่สวยก็สวยสวยก็สวยแต่ที่นี่จะบอกว่าไอ้สวยของผมแต่ไม่ได้มันไม่ได้สวยคนซื้อเอาเอาอย่างนี้ต้องอ่าต้องความพอใจครับถ้าพอใจก็อ่าโอเคมาดูมาดูได้นะมาดูได้ ตอนนี้ <coughs> สมัยก่อนนี้ ผมบอกตรงๆนะ ก็เล่ากันแบบ แบบเปิดอก ผมบอกหมดเลยสถานที่ สถานที่เนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อย บอกหมดตำบลอำเภอแม้กระทั่งซอยเซยนี่เข้าไปหมดซอย ซอยเนี่ยเข้าไปหมด อ่า อยู่ตรงไหนส่วนอยู่ซ้ายอยู่ขวาเข้าจากถนนใหญ่กี่เมตรกี่กี่เมตรบอกหมดบอกเลยคุณไปดูไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยคลิปเก่าๆก็มีอยู่แปดเจ็ดแปดร้อยคลิปแล้วนะไปดูเก่าถามได้ว่าขายได้ไหมขายได้มั้ยก็มีมั่งอะเล็กๆน้อยๆนะแต่ทีนี้ ไปดู ผมก็บอกละเอียดละเอียดละเอียดเลยแต่ว่าขนาดนั้น แล้วทำยังไงครับ ทำยังไงครับเพราะว่าเอ๊ะที่ตรงนี้มันมีคนโทรทับโทรมาโทรมา โทรมาถาม โทรมาถาม สองครั้งสามครั้งแล้วก็เงียบไป ก็เงียบไป มา รู้ทีหลัง เรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้ว เพราะเราบอกหมดนี่นะที่ตรงนั้นชั้นหลังโฉนดมันน่าบอกแม้กระทั่งชื่อเจ้าของโฉนดมันยังมียังมีอยู่ในนั้นเลยอ่า เรียบร้อยครับอ่าก็เป็นอันว่าพับเกมกันไปก็ไม่ได้เคยไปต่อว่าเอาได้พอทำได้ก็ทำไปนะทำได้ก็ทำไปตอนนี้เอาใหม่แล้วแมวแมวแมว <laughs> ไม่เอาละ บอกอย่างเดียว อ่าอยากอย่างเดียวคือ จุดตำแหน่งพิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีจบแค่นั้นครับ ห่างจาก อ่า อ่าวังมะนาว มาถึงนี่กี่กิโลเมตรแค่นั้นครับตรงนั้นพอ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะไปติดต่อกันเองได้เอาเหล่านั้นเรื่องความสามารถของท่านนะแต่ราคา ผมสมมุติ จะไปติดต่อกันเอง สมมุตินะไปติดต่อกันเองโดยที่ว่าอ่า รู้เรื่องจากไหนมาก็แล้วแต่ และราคากับเจ้าของที่บอกกับผม ถ้ามันผิด คือมันผิดไงเจ้าของบอกสี่แสน ผมไม่บอกสี่แสนห้าหรือหรือราคาตรงเนี้ย ราคาไร่ละสี่แสนแต่เจ้าของก็บอกแค่แค่สามแสนห้า อ่าถ้าเป็นแบบนั้นปั๊บ คุณมาหาผมได้เลยนะครับ อ่ามาหาผมได้เลยแจ้งความได้เลย โกหก หลอกลวง อันนี้แจ้งความได้อ่าแจ้งความได้ โกหกหลอกลวงอะไรแบบนี้เพราะผมไม่มีคืออะไรก็เหมือนกันหมด อ่าเจ้าของที่เขาบอกสี่แสนผมก็สี่แสนเจ้าของที่บอกสามแสนห้าผมทำผมกินเปอร์เซ็นต์พอแล้วนะผมกินเปอร์เซ็นต์พอแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่าเดี๋ยวดูอ่าพื้นที่สวยมากสวยมากสวยมากครับ เอาละครับเนี่ยครับพื้นที่เนี่ยสวยมากเลยครับ สวยมาก ครับ โอ้ทิวทัศน์วิวนี่สวยมากเลย ครับ ครับ นี่มีถนนถนนเข้ามานะครับถนน ก็เป็นก็ก็ก็เรียกว่าทำถนนแต่ว่าถ้า ถ้าเขาทำ อ่าบริบูรณ์จัดสรรบริบูรณ์แล้วเดี๋ยวก็จะมีซอยเซยเข้ามาหมดเลยครับ นะ ก็เนี่ยครับ มันก็เป็นทิวทัศน์ที่ว่า สวยสดงดงามเป็นเป็นเรื่องของธรรมชาติจริงๆธรรมชาติจริงๆเลยครับนะ วันนี้ โอ้ยที่สวยๆอย่าง ทิวภูเขาเนี่ย ยอดทิวภูเขาเนี่ยยังข้างข้างไอ้ ธรรมชาติเนี่ยยัง ยังไม่ จืดจางไปตรงสถานที่ตรงนั้นผมมีเยอะครับยังมีเยอะอีกหลายสิบที่อ่าที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทยอยลงลงอยู่เรื่อยๆท่าน ติดตามเอาติดตามดูครับเรื่องที่ จะซื้อจะหาไม่ว่าอะไร จะซื้อสหาไปว่าอะไรนะครับแล้วผมจะพาไปดูอ่าไอ้แต่ละที่บางที ผมสัมผัส กับสายตา นะ ไปยืนเหยียบไปยืนย่ำไปยืนดู นะอันนี้ผมถึงจะเอามาเอามา โปรโมท นะมาโปรโมทเอาละท่านผู้ใดที่จะ อ่าให้ผมโปรโมท หรือว่าบอกขายเชิญเลยครับอ่ามาหาผมไม่มี เปอร์เซ็นต์อย่างเดียว นะขอเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวไม่มีอ่าสามเปอร์เซ็นต์มันไม่มากมายร้อยละสามบาทปะโถร้อยละสามบาทฮะ ค่าน้ำมันวิ่งไปสถานที่สามเที่ยว ฮะ เหลือไม่กี่ตังค์หรอกครับอ่า นี่แหละนี่แหละในการทำงานของผมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงไม่รวยสักทีแต่แต่ไม่รวยครับแต่ว่ามัน แหมมันมีความสุขนะหาของให้เขาใช้หาของให้เขาอยู่ ก็ ตรงตามเป้าหมายที่ผม ใช้ชื่อว่าตามหาแผ่นดินทองนี่แหละครับนี่แหละครับ อ่านะครับอ่า ตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับท่าน อ่าอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมนะครับท่าน ทำสัญญาวันไหน สมมุติ โอเคแล้วแหมอยากจะได้ที่แล้ว โอเคจะทำสัญญาวันไหน รับเรือจากลุงเปียกไปได้เลยหนึ่งลำลำนี้นะครับนะทำด้วยไม้มงคลนะทำด้วยไม้มงคลสิทธิการิยะท่านว่า ผู้ใดก็ตามมีเรือสำเภาไว้ในครอบครองท่านว่าผู้นั้นจะมีทรัพย์สินสลิงคาร อ่ามีโชคมีลาภอยู่เนืองเนืองนะอันนี้อันนี้สิทธิการิยะท่านว่าครับ <laughs> อาวันนี้ก็ ขอฝากของพอ สวัสดีทุกทุกท่านครับผมสวัสดีครับ